สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะครับวันนี้ในส่วนของวิชาสังคมศึกษานะครับศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ของชาติไทยนะครับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ส 4.3 นะครับสาระสำคัญนะครับวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทยที่ภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์นะครับ จากเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับที่เราเรียนกันในเรื่องของประเพณีไทยนะครับในวัน สงกรานต์นะครับอย่างที่คุณครูได้บอกไว้แล้วเบื้องต้นว่าประเพณีเนี่ยมี2ประเพณีด้วยกันนะครับหลักๆเลยคือประเพณีสงกรานต์แล้วก็ ประเพณีลอยกระทงนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของประเพณีลอยกระทงนะครับ ซึ่งวันลอยกระทงเนี่ยนะครับก็จะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12ของทุกปีนะครับของทุกปี15ค่ำเดือน12ของทุกปีนะครับ เดือน12เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตรงกับ ถ้าเป็นเดือนสากลเนี่ยจะตรงกับเดือนพฤศจิกายน <coughs> นะครับ เพราะว่าเดือน2คือเรานับเดือนไทย กับเดือนสากลนับคนละอย่างกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงวันที่19นะครับไม่จำเป็นต้องตรงวันที่20หรือ21 22นะครับแล้วแต่ว่า วัน ขึ้น15ค่ำเดือน12เนี่ยจะตรงกับ วันที่เท่าไหร่นะครับให้เรียนจำไว้อย่างนี้นะครับถ้ามีใครถามเรียนว่า วันลอยกระทงตรงกับวันไหนนะครับนักเรียนต้องตอบให้ได้ว่าตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12หรือวันเพ็ญเดือน12เหมือนที่เพลงลอยกระทงได้กล่าวไว้ครับวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของใบงานนะครับที่คุณครูให้ไปนะครับ ใบงานที่11นะครับเรื่องของวัน ลอยกระทงนะครับคุณครูให้ไปแล้วนะครับถ้าในสังเกตเนี่ยคุณครูจะมีเนื้อหามีรายละเอียดให้ด้วยในใบงานนะครับ ถ้าเรียนอ่านเนี่ยจะมีคำตอบในใบงานหมดเลยนะครับ เช่น <coughs> ข้อที่1เนี่ยคุณครูถามว่าภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับประเพณีใด นะครับคุณครู แจ้งไว้แล้วในใบงานนะครับข้อที่2ก็ถามว่าประเพณีดังกล่าวเนี่ยตรงกับวันขึ้นกี่ค่ำเดือนใดนะครับ ข้อที่3ก็ถามว่าประเพณีดังกล่าวเนี่ยกำหนดขึ้นเพื่ออะไรนะครับ คำตอบ เนื้อหานะครับคำตอบจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ1 2 3นะครับต้องเรียนสังเกตดูให้ดีนะครับที่และสิ่งสำคัญที่ คนไทยหรือชาวไทยเนี่ยตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือเพื่อ นะครับ สะเดาะเคราะห์และขอขมา นะครับ ต่อพระแม่คงคานะครับสะเดาะเคราะห์คืออะไรสะเดาะเคราะห์คือให้ ทุกโศกของเราที่มีเคราะห์อะไรเนี่ยให้หายไปนะครับให้ละลายให้ไหลไปกับพระแม่คงคา การขอขมาคืออะไรครับการขอขมาคือ การถ้าพูดกันง่ายๆคือการ ขอโทษนะครับขอโทษ ที่เราทำไม่ดีกับพระแม่คงคาพระแม่คงคาคือน้ำนะครับเราใช้น้ำในการดื่มเราใช้น้ำในการ ชำระล้างร่างกายนะครับเราใช้น้ำในการชำระสิ่งสกปรกนะครับซักผ้าล้างจานอย่างเงี้ยนะครับพอน้ำมีบุญคุณกับเรามากนะครับเราก็เลยต้อง ทำประเพณีขึ้นมาเพื่อ ขอขมาแม่คงคานะครับอันนี้คือ สาเหตุหลักๆนะครับ <coughs> ข้อกำหนดหลักๆของการวันลอยกระทงนะครับเป็นกุศโลบายของคนโบราณนะครับให้เรามีความกตัญญูกตเวทีต่อสิ่งที่มีพระคุณกับเรานะครับ นะครับนักเรียนก็ทำมาใบงาน3ข้อนะครับที่คุณครูได้ให้ไปนะครับวันนี้ก็ทำมาส่งแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มมานะครับถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยก็ทักมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะครับหรือ ทักมาในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ ในวันนี้นะครับในส่วนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมนะครับในเรื่องของประเพณีไทยวันลอยกระทงคุณครูก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ